ระยอง ผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายหนุ่มลูกจ้างร้านกัญชาบาดเจ็บสาหัสเข้าพบตำรวจรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว วันที่ 21 พย 68 ผู้สื่อข่าวจังหวัดระยองรายงานว่าจากกรณีหนุ่มอายุ 24 ปีไปทำงานเป็นลูกจ้างร้านกัญชาแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลน้ำคอกอำเภอเมืองจังหวัดระยองแล้วถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บสาหัสกรามหักพูดไม่ได้แก้วหูแตก ล่าสุดเมื่อเวลา 13.00 น.ของวันนี้ 20 พย 68 ผู้ก่อเหตุทั้ง 4 คนได้เข้าพบร้อยตำรวจเอกกวีวุฒิบุญเรืองรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองระยองตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส ด้านหนุ่มอายุ 24 ปีกล่าวว่าต้นเหตุที่ถูกทำร้ายร่างกายมาจากผู้ก่อเหตุกล่าวว่าตนเองลักเงินลักกัญชาของร้าน ลองพูดที่เสียงจะออกมายังไงคือเป็นคำพูดไม่ได้ใช่ไหม
มันอ้าปากไม่ได้เลยต้องเบ่งเสียงในลำคออย่างเดียว
เพราะว่ากรามเราหักใช่ไหม
ใช่ครับกรามหัก แล้วก็มีแก้วหู
แก้วหูทะลุเนี่ย
ใช่
ก็คือแก้วหูแตกอะไรนะ
ใช่ครับ
ที่เขาทำเราทั้งหมดกี่คนครับ
4 คนครับ
ก็คือรุมเราเลย
ใช่ครับ
ตรงหลังนี่ใช้อะไรตี
น่าจะเป็นสายยางครับ
สายยาง
ครับ
แต่ตอนแรกที่บอกว่าไม้ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่งมารู้ทีหลังครับ
ครับ ช่วยบอกสาเหตุชัดๆหน่อยว่า สาเหตุที่เขาตีเราเนี่ยรุมเราเนี่ย เขาอ้างว่าอะไรครับ
เขาโทษว่าของเขาหาย
ของหาย
ใช่
เหมือนเราไปลักเงินไปอะไรเขาเงี้ยใช่ไหม
ขอโทษว่าผมไปลักเงินมีพวกเนื้อพวกกัญชาหาย
อ๋อก็คือบอกว่าเราไปลักเงินกับกัญชาเขาหายเป็นสาเหตุที่ทำให้เราโดนใช่ไหม
ใช่ ใช่
พ่อของหนุ่มอายุ 24 ปีกล่าวว่าลูกชายนอกจากกรามหักแล้วหมอยังตรวจเจออาการเพิ่มเติมคือแก้วหูขวาแตกต้องรักษาตัวนานหลายเดือนยังไม่รู้ว่าลูกชายจะรักษาอาการเป็นปกติกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ ครับ น้องอ่ะนอกจากอาการที่พ่อบอกไปว่ากรามหักอะครับที่ว่าผ่าตัดอ่ะมันมีอะไรเพิ่มเติมอีก
อ๋อคุณหมอแจ้งเพิ่มเติมมาว่าแก้วหูขวา แตกหรือว่าทะลุนะครับอันนี้เพิ่มเติมแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าผลพวงที่จะตามมาในระยะยาวอะมันจะมีอะไรเพิ่มเติมแต่เพิ่มเติมจากเดิมมาก็คือแก้วหูแตกครับครับแล้วก็มีกรามหักอาการเดิม
เห็นมีข้อมูล ยืนยันล่าสุดเมื่อตอนช่วงบ่ายเนี่ยที่ว่าผู้ก่อเหตุทั้ง4คนไปมอบตัวนี้พ่อทราบแล้วใช่ไหม
ทราบแล้วครับ
ตำรวจยืนยันมาแล้วใช่ไหม
เรายืนยันแล้วว่ามอบตัวแล้วครับ
แล้วก็เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายเนาะ
เข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายครับ
เกี่ยวกับคดีดังกล่าวทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ได้เข้ามาประสานงานกับตำรวจดูแลคดีดังกล่าวอย่างใกล้ชิดเพื่อให้ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรมต่อไปขอบคุณครับที่ติดตามรับชม